ยกที่หนึ่งครับ ลงตัวกันที่ เก้าพัน นะครับ แดงในแหวนเพชรครับ ลำพังแหวนทองนี่ก็แหมช่วงนี้ก็สามหมื่นจะสามหมื่นห้าแล้วอาจารย์อ้วน มีพอยืมขายได้ก่อนได้ไหม
<laughs> ผมหมดไปแล้วนานแล้วไม่พอ
ไอ้ที่ถามนี่คือผมไม่ซื้ออยู่แล้วครับ
<laughs> ไม่ซื้อเหมือนกันไม่ซื้อเหมือนกัน
ขอยืมไปขายแค่นั้น
อ่าวันนั้นไปดูก็สามหมื่นกว่าๆแล้วใครที่จะมั่นสาวได้ลำบากแล้วล่ะ อ่า ถ้ามั่นเรื่องเงินไว้แล้วก็บวกทองสองบาท
อ่าอย่างบทอย่างบทเพลงเก่าๆนี่อาจจะใช้ไม่ได้แล้วนะอาจารย์อ้วน
อ่า ใช่ <laughs> ใช่
แหวนมั่นสวมก่อนพี่น้อง
ใช่ อ่า
ถึงเป็นแหวนทองมันก็แหวนของพี่
อ่า <laughs> เอาละอุบลเจออุบล แหวนเพชรกับเพชรแสนสุขเพชรตัดเพชรแล้วคู่นี้เพชรตัดเพชร อ่าไปกับที่เก้าพัน
แดงนี่ก็ห่างหายเวทีไปนานครับ
อ่า
ดูว่าการกลับมาภาคนี้ครับ เอ้แข้งขวาไปทีหนึ่งเพชรแสนสุข น่าจะอยู่ตำบลแสนสุขอำเภอวารินครับ
อ่าน่าจะใช่เอาใช้ชื่อของตำบลมาตั้งชื่อเลย
ก็ถือว่าสามชายบนเวทีนี่ปาดหัวตัวเท่านะอาจารย์อ้วนนะ
อ่า
ส่วนพุงนี่ไม่ชัยวิวัฒน์วารินพัฒน์นี่กินขาดแล้ว
<laughs> ว่าที่ผอในอนาคตนะว่าที่ผอนะ
ไม่เกินสองปีครับไม่เกินสองปี
อ่าคิดว่าคิดว่าคิดว่า
จ่อไว้แล้ว
อ่าก็คงจะได้เรียกท่านว่าท่านผอชัยวิวัฒน์วารินพัฒน์แน่นอนแหละไม่นานไม่นาน
ระบบราชการนี่ก็ส่วนมากจะสอบเลื่อนขั้นครับไม่ไม่ค่อยมีนะสอบลดขั้น
อ่า <laughs> พี่จะสอบเลื่อน นี่แกติวข้อสอบแค่สองอาทิตย์นี้ยังเกือบเกือบไปเลยนะเกือบไปเลยนะ แล้วก็อาจารย์อิทธิศักดิ์คงพักคนหนึ่งแหละอ่ามีโอกาสที่จะก้าวหน้าในหน้าที่ของทางราชการนะ อ่า ส่วนพวกเราก็ก้าวหน้าเข้าไปสู่ความแก่ชราเข้าทุกวัน
นะ
<laughs> อ่า
ก้าวหน้าขยับออกจากธกสก็ไปสหกรณ์
อ่า อ่า
ประมาณนี้
<laughs>
จะโยกย้ายถ่ายเทอยู่ประมาณนี้เอาแข้งมา
อ่าโยกย้ายถ่ายเทไปเรื่อยๆสุดท้ายก็เป็นคนล้มละลายก็จบพอดี
เอ้ยเอา
<laughs> อ่า
ยาวๆครับ เพชรแสนสุข
อุบล อุบลเจออุบลครับเป็นแสนสุขกับแหวนเพชรเพชรตัดเพชร
แต่ถ้า
โอ้นี่
โด่งดังมาก่อนนี่ก็เจ้าแหวนเพชรแหละครับ
อ่าแหวนเพชรแหวนเพชรนะเอามาก่อนเลยอ่า ผมเห็นตั้งแต่ตัวเล็กๆสมัยเสียเคนสมัยผู้ใหญ่บุญมีผงทุลีอย่างนี้นะ อ่าประเภท รุ่นเล็กๆนี่ก็หาตัวจับยากครับเจ้าแหวนเพชรก็ห่างหายจากเวทีไปพอสมควรอ่ะขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ครับที่ให้การสนับสนุนโดยเฉพาะวันนี้ท่านกำนันสมพงษ์มั้งท่านยังไม่กลับเนาะอยู่กันจนคู่สุดท้ายนะท่านกำนันนะ อ่านี่คนของประชาชนจริงๆครับอ่าแล้วก็ อ่าเป็น ผู้หลักผู้ใหญ่ของทางตำบลนี้
อาจารย์อ้วนผมว่าเวทีที่ท่านนั่งนี่ผมว่ามันจะมืดไปหน่อยนะ
เออเพราะ
น่าจะเปิดสักดวงหน่อยไฟ
สงสัยจะมีอะไรสักอย่างแล้วมั้งถึงปล่อยให้มืดเนี่ย <laughs> อยู่ด้านหลังมีกิ๊กหรือเปล่าตรงนั้นนะ <laughs> แสดงว่าทีมงานเขาถอดถอดปลั๊กไฟแล้วอ่า อ่าก็ถือว่าท่านเป็นประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอเบญจลักษ์นะ ตำแหน่งท่านสวมหมวกอยู่สองใบนะ เพราะความเชื่อถือในความที่ท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้มีแต่ให้ กับพรรคพวกเพื่อนฝูงทาง หน่วยงานปกครองอย่างนี้นะ แล้วก็ท่านก็ยังเป็นผู้ให้กับวงการกีฬาด้วยท่านกำนันสมพงษ์อนันต์ ท่านผู้ใหญ่อัมพรอย่างนี้ท่านผู้ใหญ่สมาน เสียทวีเลิศโอ้หลายท่านนะที่เอ่ยชื่อไม่หมด
ว่ากันต่อเกมยกสองครับแดงนี่ผิวขาวครับ เสียเปรียบช่วงนิดนึงส่วนน้ำเงิน เพชรแสนสุขครับแหมมีทั้งรอยสักครับไม่ทราบว่าเป็นรูปอะไรอาจารย์อ้วน
ผมก็ดูไม่ออกเหมือนกันแต่ว่าอะไร
ถ้าดูหน้า ไม่คล้ายๆกับหนังจีน
อ่า
ดูไปดูมาคล้ายๆกับ พญานาค
อ่า
แต่ดูแล้วน่าจะไม่ใช่ลูกศิษย์ของเนนแอร์ครับ
อ่าคงจะไม่ใช่คงจะไม่ใช่
เนนแอร์ในส่วนมากจะ คาถามหานิยมมนต์เสน่ห์ครับ
อ่า
รักกูหลงกูครับประมาณนี้
สุดท้ายก็กูรักเขาใช่ไหม
<laughs> อาจารย์สมเพียรเนี่ยว่าจะไปเสริมดวงกับเนนแอร์อยู่ช่วงนี้เป็นกระแสแล้ว
อืมคิด อ่าคิดคิดให้ดีก่อนคิดให้ดีก่อนจะไปช่วงนี้ เดี๋ยวได้ไปขึ้นโรงขึ้นศาลด้วยยุ่งเลยแหละ
ขวามาซ้ายคืนครับแหวนเพชร อ่าเสียสมหมายยังอยู่ครับเสียสมหมาย ฤดูกาลนี้ก็ได้ข่าวว่าบวกเยอะ
อ่า
<laughs> เออมีแต่คนบวกแล้วใครจะเสีย
อ่า มีแต่คนบวก คนที่เสียก็คือใครล่ะทีเนี้ย
โอ้มา
อ่าเกมในยกที่สองครับยังชิง เขาบอกว่าชิงความรวดเร็วกันนะชิงจังหวะออกจังหวะอย่างนี้เนี่ย อ่า หลบหลีก อ่า ก็ยัง ยังอาวุธที่ชัดเจนก็
โอ้ขวามาซ้ายคืนโอ้โดนศอก
แหมเอาโอ้สับด้วยศอก
โอ้เอาเจียวจ้ามาอีกครั้งครับ
นี่เอาแล้ว
เสือใหญ่เป็นยังไงเนาะเอา เอา
โอ้เอา
ทั้งศอกทั้งหมัดมาแล้วครับเพชรแสนสุขครับ
เริ่มเริ่มหลากหลายแล้วเพชรแสนสุขเริ่มหลากหลายแล้วอ่า
เอ้ยจ่อล่างไปทีนึงครับนายเอ้ตัว
เอา
เตี้ยพยายามกดตัวสูงลงมาครับ ยังทำอะไรกันไม่ค่อยถนัดครับ นี่กระแทกด้วยซ้ายครับ ซ้ายมือดุนขวาของแหวนเพชรครับ นี่จ่อล่างไปทีนึงครับ ในก็พยายามรวบครับ การจับการคล้องนี่ จับบนได้เปรียบ จับล่างนี่เสียเปรียบในมุมมองเซียนอย่างนั้นครับ นี่ในคล้องครับ ของพยายามขวางครับเพชรแสนสุขกับเสียบขวามา อ่า ทีบ ทางด้านของแหวนเพชร หมดยกที่สอง
แล้วก็คู่ ต่อไปก็มาลัยทองกับฟ้าสุชน
ไอโบคือไปกอเสาของสัน
ต่อไปจะเป็นเกมในยกที่สามของมวยคู่เอกทางฝั่งแดงแหวนเพชรพี่ใหญ่เสนาทางฝั่งน้ำเงินเพชรแสนสุขสิทธิ์อสมบูรณ์ อุบลเจออุบลครับน้ำยืนกับวาริน เอายกสามนี่ ดวลเข่ากัน เอา ดูการจับ ในไล่แขนเอาเด้งตีเพชรแสนสุขลากออกมา เอาโต้คืนเหมือนกันแหวนเพชรโต้คืนด้วยขวาซ้ายเป็นของเพชรแสน เพชรแสนสุข แข้งขวาเพชรแสนสุข มีศอกด้วยเอา เด้งตี ติดที่สามเหลี่ยมตีเข่าขวาก่อนจากไปทีหนึ่ง จิ้มลำตัวแหวนเพชร เพชรแสนสุขเดินอย่างเดียวแล้ว ไม่อยู่ห่างนะ ท้าดวลชวนแรกแล้วเพชรแสนสุข มีอะไรใส่มาเลยสายหน้ามาอ้าวแม่เตะตัดล่างล้มทั้งคู่
ออกกันแดงออกกัน
เอา ต้องแยกแยกแยก
ยกสามครึ่งทางครับไม่เอาเขาเขายัดมาครับเพชรแสนสุขครับอ่าแยกครับชัยวิวัฒน์วารินพัฒน์
ขวาเพชรแสนสุข
เออเออ เตะเตะแดงเตะ
นี่แข้งซ้ายครับแหวนเพชร แม่พยายามไม่ให้จับครับ นี่มันหนึ่งสองไม่คืนด้วยขวาครับ ขยับครับเพชรแสนสุข นี่ถีบซ้ายไปทีหนึ่ง แหวนเพชรนี่หน้าตาคล้ายๆกิ่งซางนะอาจารย์อ้วนเอาแข้งขวา
ผมว่าจะว่าอยู่คล้ายๆกับกิ่งซางเลย ท่านผอนะกิ่งซางผอ
โอ้วืดโดนขวาของเพชรแสนสุขครับ โอ้ขวาคืนครับถีบถีบโอ้โหแข้งซ้ายครับ
เอา
แหมความเร็วครับทางด้านแหวนเพชร
เด้
แหวนเพชรนี่ชิงออกซ้ายออกขวาครับทางฝั่งเพชรแสนสุขก็เดินประชิดเข้าโอ้ยแข้งขวาเกี่ยวลงล่าง แหม ก็บอกว่าทันกันครับอย่างนี้
เดินแดงเดินไปละ
คุณมาผมคืน
ฝีมือฝีมือ เตะ สามสองล่างสามสองล่าง สามสองล่าง มาแดงมาแดง มาแดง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  เดิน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  เดินอัดแล้วมันเบิ้ลละเดินเดินบอกมันเดินมันเบิ้ลละนั่นอย่ามันหันใจได้เดินเร็ว เดินตามเลยยกซี่ละนั่น
แต่ว่าถ้าหมอนั่น
มาแดงมาแดงมาแดง
ถ้าหมอนั่นเดินมาอีกสักหน่อยหนึ่งชั่วเลย
มันเบิ้ลละหัวหน้าเรียกกันเบิดมันเบิดมันเมื่อย ยางยางแล้วยางแล้วเบิดล่ะ ยกสี่ล่ะ
บ่แม่นมันเมื่อยมากมันก็เบิดได้เฮาชกมวยเนาะมันเบิด แต่บ่ฮู้ว่าหาเฮ็ดมายกหาแห่งใด อ้อ
อันเบิดเงินแล้วมวยผู้หญิงเบิดเงินแล้ว
อ่าเคียงเสียงกับแอนมิวสิกหรือว่าแอนเศร้าครับ อ่า
หลวงพ่อเราว่ามักเวทีนี่เราว่าสิไปจ้างหมอลำเราว่า
เวที หลวงพ่อติดต่อ
อ่า
สันติชัยเลยด้วยครับ
ติดต่อที่ครูแอดยกที่สี่ครับยกที่สี่
เอา ยกสี่ครับ
เพชรแสนสุขกับแหวนเพชร โอ
เอา
้
เอาตึงตึงแล้วครับแม่น่าจะเป็นซี่โครงซี่สุดท้ายครับ
ย อ้าวนี่แหละมวยไทยไก่ดูอะไรก็
ปีหยุดปีหยุดปีหยุด
โอ
อ่าปีหยุดครับอ่าชูมือให้กับแหวนเพชรพี่ใหญ่เสนานี่พี่ใหญ่เสนาก็ติดตามรับชม
้ อ้าว